น้ำหอม สิบ กลิ่นที่ผมไม่แนะนำและผมจะไม่เก็บไว้ใน Collection ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ต้องเรียกว่าไม่แนะนำสิ ไม่แนะนำนะครับ น้ำหอม เก้า ตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่ สิบ เนี่ย ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นตัวที่ผมแนะนำให้ลองแต่ไม่แนะนำให้เก็บ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้นะ ซึ่งเป็นตัวที่ผมได้รับแบบว่าแรงบันดาลใจมาจากช่องช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้มีความรู้สึกว่าอยากลองกลิ่นนี้มากๆนะครับ แล้วพอได้ลองปุ๊บเนี่ย ต้องบอกว่าผมเอาน้ำหอมกลิ่นนี้ไปเข้าแลบอยู่นะฮะ ก็คือเอาไปเทสฉีดเอาไว้ในฝาบ้านนะครับ อยู่สักพักหนึ่งนะครับ ดูว่าเขาจะทนแค่ไหน แล้วก็ผมจะรู้สึกอย่างไรกับกลิ่นของเขาเนาะ ดมใกล้ๆไม่ได้เลยทีเดียว ส่วนมันจะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเฉลยท้ายคลิปนะครับผม สำหรับน้ำหอม เก้า กลิ่นที่จะไม่แนะนำวันนี้นะครับ เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าผมไม่อยากจะให้มันอยู่บนตัวผมมา แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ถ้าใช้แล้วเนี่ย ผมจะรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคอะครับ คือจะเป็นอะไรที่แบบว่าดูไม่ค่อยมั่นใจนะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด เก้า กลิ่น แล้วก็น่าจะเป็น เก้า เหตุผลเลยนะครับ ที่ไม่ใช้นะฮะ สำหรับน้ำหอมที่เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ คือน้ำหอมทุกตัวที่พูดวันนี้คือเคยรีวิวไว้แล้วหมดเลยนะครับ อืม เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ทำออกมาแล้วเซ็กซี่มากๆนะ แต่ว่าในความรู้สึกผมเนี่ยเขาเซ็กซี่ทุกกลิ่นเลยยกเว้นกลิ่นนี้นะครับ นั่นก็คือ Jean Paul Gaultier ครับ Le Male Aviator ครับ Le Male Aviator นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่านี่ก็คือแบ่งขายมาก็ยังไม่หมดเลยนะ คือแบบว่ายังยังยังเก็บเอาไว้อะ คือกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะดูเหมือนจะสดชื่นในตอนแรกนะ แต่คือประเด็นคือกลิ่นเนี่ย เป็นอะไรที่ผมว่า blend ออกมาแล้วประหลาดพอสมควร คือมันมี ดี เอ็น เอ ของ Le Male อยู่นะ คือเป็นมิ้นท์เป็นวานิลาอะไรประมาณนี้ แต่ประเด็นคือ มันดันเปิดแล้วมันมีความเป็น citrus บวกกับกลิ่นที่มันเขียวๆอะ คือความเปรี้ยวผสมเขียวผมรู้สึกว่าเป็น combination ที่ดู ไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะสำหรับกลิ่นนี้นะครับ คือเป็นกลิ่นที่ฉีดบนกระดาษจะโอเคนะ กลิ่นจะออกหวานนะตัวนี้ เป็นอะไรที่ดูออกหวานเลย แต่กลิ่นบนผิวเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดูประหลาดมากๆครับ คือมันเป็นบุคลิกที่ดูเหมือนจะให้ความรู้สึกเป็นทหารอากาศขับเครื่องบินอะไรประมาณนี้ครับ Aviator นะ แต่ความรู้สึกที่ผมได้ผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้เหมือนทหารบกขับเครื่องบินน่ะ คือมันออกแนวเป็นกลิ่นป่าๆเขียวๆและเขียวเหมือนมีแบบใบไม้อ่ะเยอะๆอะครับ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็น citrus แล้วก็กลิ่นที่เป็นแบบลักษณะกลิ่นที่เป็นเหมือน Le Male ซึ่ง Le Male เนี่ย ดี เอ็น เอ ของเขาเป็นแรงบันดาลใจที่ได้มาจากทหารเรือ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดูเป็นกลิ่นที่ออกมิ้นท์วานิลาแล้วก็ออกสดชื่นเป็นทะเลอะ แต่ว่าตัวนี้ เป็นกลิ่นที่ดูเหมือนกับอืมนั่นแหละอย่างที่บอกเหมือนทหารบกขับเครื่องบินน่ะคือมีกลิ่นที่ออกแนวเป็นกลิ่นเหมือนเลอมอลแล้วก็มีความเปิดสดชื่นนะครับแต่ว่ามันจะเขียวผสมเปรี้ยวก็เลยเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้จะไม่เก็บแน่นอนใน Collection นะครับดูแปลกประหลาดเกินไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าใช้แล้วไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะกลิ่นนี้แต่ถามว่าเลวร้ายไหมไม่เลวร้ายนะครับลองไปดมดูก่อนเนาะเผื่อจะชอบกลิ่นแนวนี้นะครับกลิ่นถัดมานะครับ Viktor and Rolf ครับ Spice Bomb Fresh คือกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมรีวิวไปค่อนข้างดีนะคะแนนเซนส์ผมชอบมากๆนะคือกลิ่นเนี่ย เป็นกลิ่นที่ให้ความสดชื่นโปร่งสบายมากๆสำหรับ Spice Bomb Fresh นะแต่ประเด็นคือไอ้เจ้า Spice Bomb Fresh เนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบว่าสดชื่นเย็นดูสะอาดจริงนะครับแต่ว่า performance ไม่ดีเลยนะครับคือแบบฉีดปุ๊บเนี่ยประมาณสักไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอ่ะกลิ่นจะจางมากๆจนกระทั่งแทบไม่รู้สึกว่ามีน้ำหอมอยู่บนตัวเลยแล้วก็จะมีกลิ่นหวานแวบๆบนผิวนะครับแล้วก็แห้งๆเลยคือเป็นกลิ่นที่ performance ค่อนข้างไม่ดีอ่ะนะครับแล้วก็การกระจายตัวเนี่ยดีในอากาศที่ค่อนข้างร้อนแต่ประเด็นคือพอออกแดดร้อนปุ๊บเนี่ยคือกลิ่นจะพุ่งพรึดและหายไปเลยนะครับก็เลยเป็นอะไรที่ผมว่านะคนที่ชอบน้ำหอมที่แบบว่าทนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชอบกลิ่นนี้เลยแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่คุ้มค่ากับการซื้อมาก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่ผมไม่แนะนำเลยถ้าเป็น Spice Bomb นะผมแนะนำเป็นสองตัวครับคือ Spice Bomb อี ดี ที หรือ Spice Bomb Night นะครับเวอร์ชันนะครับส่วนตัวที่เป็น Extreme เนี่ยเป็นอะไรที่โอเคเหมือนกันแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ในอากาศค่อนข้างหนาวๆคือค่อนข้างจะกลิ่นเข้มนิดนึงอ่ะสำหรับตัว Extreme นะอืมแต่คือชอบกลิ่นทุกตัวเลยนะครับตัวนี้ก็ชอบกลิ่นนะเพียงแต่ว่าไม่ชอบ performance เขาอะคือเป็นอะไรที่แบบบางนี่คือฉีดบนกระดาษแล้วกลิ่นก็เริ่มบางแล้วเนี่ยครับคือบางเร็วมากนะครับสำหรับกลิ่นนี้ถัดมานะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความออกหวานด้วยนะกลิ่นนี้หลายคนชอบนะแล้วก็หลายคนบอกว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายนั่นก็คือ Polo Black แต่ประเด็นคือกลิ่นเนี่ยเปิดปุ๊บ มันสดชื่นจริงครับมันมีความสดชื่นมีความแบบ citrus ผสมความหวานความ ambroxan อะไรประมาณนี้นะแต่ กลิ่นนี้นะครับพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันจะมีความเคมีเคมีอ่ะ คือความเคมีของเขาเหมือนสารเคมีที่กำลังเดือดอ่ะประมาณนั้นน่ะคือเป็นเคมีที่ดมปุ๊บแล้วปวดหัวครับนิดนึงนะคือกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ผมแบ่งขายมาเยอะมากแล้วก็ประเด็นคือตอนที่จะ test ตอนก่อนรีวิวเนี่ยผมเอาไปใช้จริงๆนะแล้วก็เหมือนกับเออใช้นั่งแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฉีดไปนะปรากฏว่านั่งไปทำไมรู้สึกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันเวียนหัวจังเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คิดว่าอุปทานไปเองนะครับก็มา test อีกวันหนึ่ง test อีกวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้นั่งแท็กซี่นะแต่ว่านั่งอยู่ห้องแอร์เลยก็แบบปวดหัวเช่นกันนะก็มีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่อาจจะดีสำหรับหลายๆคนแต่มีความรู้สึกว่ากลิ่นที่เป็นหนังเป็นเบาะเขาเนี่ย มันดูเป็นเคมีจนเกินไปจนมีความรู้สึกว่าเหมือนกับรถที่เป็นรถใหม่ๆ และเบาะที่เขาแบบเคลือบสารที่ไม่ค่อยราคาแพงเท่าไหร่อ่ะ คือเหมือนยังไม่ได้ขัดอ่ะ คือเป็นเบาะเหมือนเบาะรถใหม่ที่แบบมีกลิ่นเคมีเคมีแบบนั้นอ่ะ คือเป็นอะไรที่รู้สึกได้เลยนะครับว่าไม่น่าจะเก็บไว้ใน Collection แน่นอนนะกลิ่นนี้นะ ถัดมานะครับเป็นจากค่าย Dunhill นะครับ ตัวนี้ก็คือ Dunhill Icon Absolute คือ Dunhill Icon เนี่ยจริงๆแล้วในกลิ่นเนี่ยดีหลายตัวครับ ตั้งแต่ตัว อี ดี ที ตัวแรกเลยก็จะเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบเก่าๆนิดนึง คือบุคลิกจะดูแบบมีอายุนิดนึง แต่ว่าก็ยังคงมีความสดใสสดชื่นอะไรประมาณนี้นะ ตัวเนี้ย Absolute เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าผมรู้สึกว่า คือกลิ่นเขาเปิดเนี่ยเหมือนหรูเลยนะ คือเปิดเนี่ยเป็นหนังเหมือนหนังกลับอะไรประมาณนี้ครับ มีความหวานซึ่งเหมือนจะเซ็กซี่นะ แต่ประเด็นคือ กลิ่นเนี่ยมันออกเป็นฝุ่นๆ แล้วมันออกเป็นอะไรที่ดูเก่าเนาะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันก็เลยกลายเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกว่าดูเก่าดูแก่ไปเลยอ่ะ คือ ไม่แนะนำเลยครับ จริงๆแล้วผมไม่แนะนำเลยสำหรับคนที่อายุตั้งแต่แบบว่า สี่สิบ ลงไปจริงๆแล้ว สี่สิบ กว่าๆแล้วหน้ายังไม่ได้ สี่สิบ เนี่ยก็ยังไม่แนะนำนะ คือตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ แม้แต่ผู้สูงอายุเองผมก็ยังไม่แนะนำอ่ะ คือเป็นอะไรที่มันดูเสริมบุคลิกถึงความเก่า คือมันจะให้ความรู้สึกเหมือน เหมือนเป็นกลิ่นหนังเก่าๆอ่ะ เออ อะไรประมาณนี้ คือมีความรู้สึกแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่นะกลิ่นนี้ ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่า Dunhill Icon ถ้าจะใช้นะผมว่าใช้ตัวอื่นดีกว่านะ ถ้าวัยรุ่นหน่อยผมแนะนำเป็น Icon Racing นะครับ ตัวสีเขียวๆ อันนั้นเนี่ยจะดูเป็นกลิ่นที่แบบดูวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเนาะ ดูซิ่งๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้ภูมิฐานนิดนึงนะผมแนะนำตัวแรกเลย อี ดี ที นะครับ หรือไม่ก็ตัวสีดำนะ อันนั้นก็โอเคเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวเนี้ย Absolute นี่เป็นอะไรที่แบบ ดูเก่าเกินไปอะผมว่าผมไม่แนะนำนะครับ ถัดมานะครับ กลิ่นนี้ค่อนข้างโด่งดังนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่คุณแม่ผมชอบด้วย แต่ประเด็นคือผมไม่ชอบนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้นะฉีดนอนโอเคครับ แต่ฉีดไปไหนต่อไหนเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนตัวเองย้อนยุคไปสักประมาณ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้วอ่ะ คือแบบค่อนข้างที่จะเก่ามากๆ นั่นก็คือ Dragono นะครับ จาก Guy Larose <laughs> ก็คือ Dragono จาก Guy Larose เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่ากลิ่นลาเวนเดอร์เด่นมาก แต่ประเด็นคือ มันเด่นเกินไปครับ คือกลิ่นเนี่ยเปิดดูเป็น citrus นะ แล้วก็ให้ความสดชื่นใช่ไหม แต่กลิ่นที่มันอยู่บนผิวแล้วจริงๆเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ฝุ่นๆ แป้งๆ แล้วก็มีความแบบ คล้ายๆกับกลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่ม กลิ่นของน้ำยาแบบว่าปรับอากาศห้องนอน คล้ายๆกับยากันยุงด้วยในบางขณะอะไรประมาณนี้ ก็เลยมีความรู้สึกว่า กลิ่นแบบนี้คือมันอาจจะโอเคสำหรับแบบสมัยก่อนๆนะครับ ที่แบบว่าเขาออกมาตอนแรกๆเนี่ยคือเป็นอะไรที่น่าจะโอเคนะ แล้วก็ในรุ่นพ่อรุ่นแม่อาจจะชอบนะกลิ่นนี้ แต่ประเด็นคือ แต่ประเด็นคือพอมาปัจจุบันเนี้ยกลิ่นแบบนี้มันเป็นกลิ่นที่พบได้มากในพวกน้ำยาปรับอากาศนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าทำให้กลิ่นดูไม่น่าใช้เนอะ เหมือนเราใช้แบบว่ายากันยุงหรือว่าน้ำยาปรับอากาศหรือว่าสเปรย์ปรับ อากาศหรือแบบตัวสเปรย์ หรือแบบตัวอะไรก้อนดับกลิ่นในห้องน้ำอะมากเกินไปนะตัวนี้ ก็เป็นกลิ่นที่ผมคิดว่าผมไม่เก็บไว้ใน Collection แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าใช้แบ่งขายหมดแล้วคงจะไม่ซื้อเพิ่มอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ Dragon จาก Guy Larose นะ ถัดมาครับกลิ่นนี้หลายคนก็ชอบครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันโอ s คูลเกินไปนั่นก็คือ Hugo Boss Boss Bottle หรือว่า Boss อี ดี ที นะครับ ตัวนี้ขวดตัวแรกเลยนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ตัวเนื้อกลิ่นจริงๆไม่ได้ดูน่าเสียหายนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะเข้าใจง่ายด้วยแต่ประเด็นคือกลิ่นของเขาเนี่ยมันเป็นทะเล citrus แล้วก็เป็นกลิ่นที่ออกแนวสะอาดสะอาดแต่มันออกฝาดๆแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนผมได้กลิ่นของผงซักฟอกเวลาที่คุณพ่อไปซักผ้า ก็เลยมีความรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยโอเคครับมันอาจจะสะอาดมันอาจจะดูดีจริงนะมันอาจจะแบบว่าดูดมง่ายสบายๆดูคลีนๆแต่ประเด็นคือมันอยู่บนตัวแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันดูแบบโอ s คูลเกินไปอ่ะคือคือได้กลิ่นหอมจริงนะครับแต่มีความรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยไม่ได้ก่อให้เกิดความเซ็กซี่หรือว่าก่อให้เกิดความเย้ายวนหรือดูมีเสน่ห์อะไรสำหรับตัวผมนะก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าจะใช้คือมันคงไม่เสริมอะไรครับมันคงแค่ให้ได้สะอาดสะอาดอย่างเดียวเนอะสำหรับตัวนี้นะ Boss จาก Hugo Boss ครับกลิ่นกับสุดท้ายแล้วนะครับตัวนี้เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมรีวิวตามคำขอมานะแต่ประเด็นคือผมก็ไม่แนะนำเหมือนกันและไม่แนะนำให้ใครใช้ด้วยนะครับตัวนั้นคือ Paco Rabanne Pour Homme ครับคือจะบอกว่าหน้าปกเนี่ยคลิปที่ทำมาเนี่ยเป็นอะไรที่ดูแบบประชดประชันมากๆคือเป็นอะไรที่แบบเป็นใบไม้แล้วมีผมไปซ่อนอยู่ในป่าอะไรประมาณนี้คือกลิ่นของเขาเนี่ยเขียวแบบเขียวตั้งแต่ขวดยันกลิ่นอ่ะคือแบบว่าฉีดออกมาแล้วคือมันเขียวแล้วมันมีความแบบ citrus ก็จริงนะคือมันเปรี้ยวนิดนึงอ่ะแล้วมันก็ออกมีความเขียวอ่ะคือประเด็นคือมันไม่ได้เปรี้ยวหวานเขียวเหมือน Le Male Aviator จนกระทั่งดูประหลาดประหลาดนะแต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันดูกลมกลืนครับมันดูเขียวกลมกลืนแต่ว่ามันเขียวเกินไปอ่ะมันเขียวเหมือนว่าเอาใบไม้มารวมๆกันแล้วคั้นน้ำเป็นน้ำหอมออกมาคือเป็นอะไรที่แบบผมว่ามันเขียวแล้วดูเขียวไม่มีมิติด้วยนะคือความเขียวของเขาเนี่ยถามว่าสดชื่นไหมถ้าฉีดอยู่ไกลๆตามผ้าตามอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกตรงๆเลยว่ากลิ่นเนี่ยถ้าเป็นสมัยเนี้ยผู้ชายจะดูไม่มีเสน่ห์เลยกับกลิ่นแบบนี้นะคือเป็นอะไรที่แบบเขียวเขียวมาเลยอะไรประมาณนี้นะดูสะอาดเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลายคนคิดยังไงกันนะแต่โดยส่วนตัวมีความรู้สึกว่าถ้าได้กลิ่นแบบเนี้ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เซ็กซี่แล้วก็มันดูธรรมดาดู plain แล้วก็ดูแก่ด้วยสำหรับกลิ่นนี้นะครับดูแก่และดูเก่าอ่ะคือมันดูเก่าๆจริงๆอ่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับในโปสเตอร์โฆษณามันจึงดูเซ็กซี่ได้นะอันนี้ก็จะแนบลิงก์มาให้ดูนะครับนี่ประมาณนี้นะไซส์ซอกคอกันเลยทีเดียวก็ผมก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดเป็นกลิ่นแบบนี้ผมไม่ไซส์นะซอกคอเนี้ยคือแบบไม่ไหว <laughs> จริงๆถัดมาครับกลิ่นนี้ต้องบอกว่าผมรีวิวไปว่าเป็นกลิ่นที่พอใช้ได้แล้วก็กลิ่นสะอาดในราคาที่แบบว่าย่อมเยามากๆครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการเสริมบุคลิกในเรื่องของความภูมิฐานด้วยความเซ็กซี่ด้วยอะไรด้วยนะผมว่ากลิ่นนี้ไม่เหมาะเลยนั่นก็คือ Antonio Banderas ครับตัวนี้ Blue Seduction Blue Seduction เนี่ย จะบอกว่ากลิ่นเนี่ย คือมันสดชื่นจริง มันดู aquatic มันมีความลื่นๆ มันมีความน้ำๆนะครับ มีความคล้ายๆกับ Bleu de Chanel แบบเจือจาง แต่มันไม่หวานเท่า Bleu de Chanel แล้วมันก็จะออกจืดๆเนาะ กลิ่นเนี่ยเป็นอะไรที่ดู plain มากๆ แล้วก็ฉีดปุ๊บเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลยว่ากลิ่นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบนผิวเลย คือฉีดกลิ่นไหนเป็นกลิ่นนั้นเลยนะครับ แล้วก็ดมปุ๊บเนี่ยให้ความรู้สึกได้เลยว่าน้ำหอมนี้ราคาถูก คืออันนี้ไม่ได้ดูถูกนะครับ คือกลิ่นของเขาไม่มีมิติจริงๆ คือมันเหมือนน้ำหอมราคาถูกอะ เหมือนน้ำหอมเจือจางอะนะครับ คือตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่ากลิ่นจะดูสดชื่นนะ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีตัวนี้อยู่ในบ้านนะ Blue Seduction นะครับ ตรงนี้ก็คิดว่าเอาฉีดนอนหรือว่าฉีดอยู่กับบ้านชิลๆอะไรอย่างนี้โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาออกไปทำงานหรือว่าจะฉีดไปเสริมบุคลิกเนี่ยตัวนี้เป็นกลิ่นที่ผมไม่แนะนำเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่เก็บไว้ใน Collection เช่นกันครับสำหรับ Blue Seduction จาก Antonio Banderas ครับ คิดว่า Blue Seduction ดูเจือจางและ cheap แล้วใช่ไหมกลิ่นเนี้ยยิ่งกว่าครับ นั่นก็คือ Joop Homme ฟังไม่ผิดเลยครับ Joop Homme ครับ Joop Homme เนี่ยน้ำสีชมพูชมพูแบบนี้นะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยได้แบ่งขายมานะครับ ก็เป็นเป็นของอภินันทนาการมาเนาะจากพี่วานเอามาให้ลองเนาะจริงๆแล้วกลิ่นนี้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรในเรื่องของเนื้อกลิ่น คือมันไม่ได้เหม็นไม่ได้ดูแบบอะไรอะครับ ไม่ได้มีความแปลกประหลาดในเนื้อกลิ่นด้วย แต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยเปิดออกมาหวาน หวานเจี๊ยบเลยนะครับ คือหวานมากและเป็นน้ำหอมผู้ชาย แต่กลิ่นนะหวานเป็นผู้หญิงเลยมีความซ่าเบาๆนะครับ แล้วก็ผ่านไปสักพักนะครับ กลิ่นของเขาจะเหมือนแป้งบวกน้ำแดงเจือจาง แล้วก็ทำให้รู้สึกเลยว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่มีคุณภาพก็คือเป็นอะไรที่ดูแบบไม่มีความหนาแน่นของกลิ่นเลย แล้วก็มีความรู้สึกจางมากๆนะครับ Joop Homme เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าถ้าจะใช้เนี่ยคือใช้แบบว่าเล่นๆนะได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้แบบเสริมบุคลิกอะไรพวกนี้ผมว่าไม่เสริมเลย แล้วมันดูแบบเป็นน้ำหอมที่ราคาถูกเลยอะครับ คือเป็นอะไรที่แบบว่าดูเป็น คือมันดูเป็นเหมือนกับกลิ่นของแป้งอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันมีความหวานเบาๆอะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาจริงคือกลิ่นเนี่ยดมปุ๊บก็มีความรู้สึกว่ามันหอมอยู่นะ แต่มันประเด็นคือมันไม่มีมิติเลย แล้วมันก็ให้ความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะเก็บไว้ใน Collection ตัวนี้ก็ไม่น่าเก็บเหมือนกันครับสำหรับ Joop Homme นะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้เล่นๆเหมือนตัวแบบ Blue Seduction เนี่ยโอเคครับ เอาไปใช้เล่นๆ ใช้ฉีดแบบดับกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าฉีดนอนอะไรประมาณนี้โอเคครับ แต่ถ้าจะเสริมบุคลิก จะแบบว่าฉีดไปเดทไปอะไรอย่างเงี้ย คือตัวนี้ไม่แนะนำเลย แล้วผมว่านะผู้หญิงหรือผู้ชายที่คุณแบบไปเดทด้วยเนี่ย อาจจะแบบว่ามองแล้ว เธอใส่น้ำหอมอะไรมาอะไรเงี้ยทำไมดู cheap จังอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันทำให้บุคลิกดูไม่ดีเลย อันนี้คือไม่ได้ดูถูกนะครับ แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตามความรู้สึกผมนะ ก็ลองดมดูได้ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมแนะนำให้ลองนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้เลย นั่นก็คือ Eau de Space ครับ Eau de Space นะครับเป็นกลิ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่อง Scent of Bird นะครับซึ่งเอามารีวิวให้ดูเนาะอันนี้เนี่ยก็แอบไปเจอนะครับตอนที่ไปซื้อตัวทดลองของตัว Parfums de Marly มาสองตัวนะครับซึ่งก็จะออกคลิปในไม่ช้านี้เช่นกันแล้วก็ออกไปแล้วตัวหนึ่งด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ร้านนี้เขาแบ่งขายพอดีนะก็เอามา ลองแต่ประเด็นคือ เป็นกลิ่นที่ถามว่ามิติของกลิ่นดีไหมดีครับความคงทนดีมากๆแล้วก็ performance ดีมากการกระจายตัวดีมากๆคือถ้าเกิดว่าใครมองแค่เรื่องความคงทนการกระจายตัวนะแล้วก็ performance เนี่ย projection อะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่า Eau de Space เป็นอะไรที่กินขาดแต่ผมให้เต็มสิบเลยนะครับแต่ว่ากลิ่นเนี่ยอันตรายมากๆนะครับกลิ่นนี้ผมจะรีวิวละเอียดละเอียดอีกทีนะครับประมาณเดือนหน้าเนอะอันนี้นี่ขอแบบว่าเอาเขาไปเข้าแลบนิดนึงคือเอาไปฉีดทิ้งไว้ตามห้องนะไม่รู้ว่าผ่านไปประมาณสักสามวันสี่วันแล้วเนี่ยกลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่ากลิ่นตอนนี้จะบอกว่าผมฉีดเอาไว้ที่มุมห้องนู่นแล้วปรากฏว่ามันไม่สามารถที่จะเข้าไปดมใกล้ๆได้คือดมใกล้ๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าจมูกแทบดับไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบว่าทิ้งเขาไว้ตรงนั้นนะให้มันอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักประมาณ สองสาม วันนะผมจะกลับไปดมอีกทีหนึ่งว่ากลิ่นเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะอาจจะเป็นสักประมาณวันหนึ่งเช็คทีหนึ่งหรือไม่ก็สักแปดชั่วโมงแล้วไปดมอีกทีหนึ่งนะครับแต่เมื่อกี้นะครับก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยก็ไปดมดูรอบนึงแล้วมีความรู้สึกว่ายังเหมือนเดิม คือยังเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะอันตรายอยู่เหมือนเดิมนะครับอืมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสิบกลิ่นที่ผมไม่แนะนำในวันนี้ครับกลิ่นไหนเป็นกลิ่นที่คุณชอบหรือว่ากลิ่นไหนเป็นกลิ่นที่คุณไม่ชอบบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับอยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นเพียง opinion เท่านั้นนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะอาจจะไม่ได้เป็นกับทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดเหมือนกับผมนะดังนั้นก็ถ้าคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันครับและอย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย